ใจเย็นๆที่รักผมไม่ได้คิดจะนอกใจอยากให้คุณใจเย็นนะครับผมไม่ได้คิดจะชอบใครผมมีแค่คุณเท่านั้นที่เป็น
โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง BMW Gamer XD วันนี้ผมจะมาสอนทำงานชาวไร่กันเลยนะครับ
ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับผม ถ้ามีเสียงไก่เสียงนกก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคให้พิมพ์ทับ GPS 1เลยนะครับผม เราให้เลือกไปที่อันที่6ครับเนี่ย ที่เลข6ครับ จุดทำงานชาวไร่นะครับผม กดไป นี่ครับผมมันก็จะอยู่ตรงนี้นะ โอเค เราก็ไปกันเลยนะครับผมใกล้ๆเองเลยนะครับผม อุ้ยจะเข้ามาทำไมเนี่ย ไปดีกว่า โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผมหรือเสียงผมเบาก็ขออภัยด้วยนะ เพราะผมอาจจะพูดไม่ดังนะครับผม โอเค เสียงไก่แล้ว ขออภัยจริงๆนะครับผมที่มีเสียงไก่หรือเสียงอะไรเข้ามานะครับผมอาจจะมีเสียงรถบ้าง อุ้ยอุ้ย <coughs> โอเค โอเคตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับผม นี่นะครับผม ก็ให้มาตรงนี้เลยเดี๋ยวผมขอจอดรถไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคนะครับผม นี่นะก็มาตรงนี้ก่อนเลยนี่ นี่ครับผม นี่ครับให้มาพิมพ์ทับ สมัครงานนะครับผม นี่ครับผมมันก็ขึ้น คุณสมัครงานชาวไร่เรียบร้อยแล้ว ให้พิมพ์ให้มาตรงนี้ครับผมแล้วก็พิมพ์ทับทำงานเนาะ นี่ครับผม แล้วให้เราไปขึ้นรถชาวไร่นะครับผมที่เขาเตรียมไว้ให้ตรงนี้เลย นี่ครับผม ตรงนี้นะ ก็ไปขึ้นเลยนะครับผม ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับผม มันก็จะขึ้นจุดแดงนะครับผมให้เราไปเลยนะครับผม นี่นะ โอเค ให้เราเข้าจุดแดงไปอย่างนี้นี่มันก็จะขึ้นจุดแดงอีกนะครับผม เราทำไปเรื่อยๆครับผม โอเคนี่ นี่ครับผม นี่ ทำไปเรื่อยๆ คนก็มาทำเยอะอยู่นะครับผม นี่ รถขับยากจริงๆเลยว่ะทุกคน รถแม่งขับยาก เอาเฮ้ย อย่าชนดิเฮ้ย โอ้โห เกินไป โอเค ทำไปเรื่อยๆ งานนี้ก็เป็นงานชิวๆนะครับผม ไม่ต้องรีบนะครับผม โอ้ย โอ้โห ดูมันชน เกิน เกิน โอ้โห โอ้โห เกิน ดู แล้วก็มา AFK ตรงนี้ เฮ้ย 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 ชิบหาย ชิบหาย ตูม ตูมตามเลยไหมล่ะ ออกดิเฮ้ย ออกดิเฮ้ย โอเคนี่ครับผม น้ำมันก็จะขึ้นจุดแดงจุดตัวต่อไปเลยนะครับผม ให้เราไปกันนะครับผม นี่ครับผม มันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับผม โอเค นี่มันก็จะได้มาครับผม เงิน 7,000 นะครับผม EXP บวกอีก 10 แล้วก็ได้รับ อะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกว่ะทุกคน นะ นี่ครับผม เราเข้าไปดู นี่นะ เราก็มี เอ้า เดี๋ยว โอ้ เรามี 8 เมื่อกี้มันบวก 10 นี่วะ ทำไมมันมี 8 คือ โอเค เดี๋ยวผมขอทำ เอ้า เน็ตหลุดว่ะทุกคน แป๊บนึง เฮ้ย นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว ครับ ทำงาน เอ้า หลุดอีกแล้ว เอ้า เน็ต เอ้า อะไรวะ เน็ตไม่ดีว่ะทุกคน นี่ไง โอเค โอ้โห เน็ตปิงเกิน ถ้าเน็ตผมไม่ดีก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม โอ้โห เมื่อเช้าก็เป็นเยอะแล้วนะ เมื่อเช้าอะ โอเค เดี๋ยวผมขอทำไปให้ได้เยอะๆก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะ สอนไป แลกเป็น point นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ผมทำมาอีกแล้วนะครับผม นี่ครับผมก็มี 12 อันนะครับผม คือต้องมีขั้นต่ำ10 อันนะครับผม ถึงแลกเป็น point ได้นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปแลกเป็น point เลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมพาไปแลกเป็น point นะครับผม ให้ทำ มันมี ธนาคารป่ะวะ ธนาคาร ไม่มี ตรงไหนวะธนาคารอะทุกคน ตรงนี้นะผมนี่ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคุณ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะ โอเคไหม ให้ไปตรงนั้นนะผม เดี๋ยวผม ขอตัดไปเลยแล้วกัน นะครับผม โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับผมนะ นี่ครับผมให้เข้าไปเลย เอ้า เข้าไปยังไงวะ เข้าไปตรงนี้ นี่ครับผม เข้ามานะครับผมนี่ แล้วให้มาตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะ ครับผมให้พิมพ์ทับ แลก point ตามผมเลยนะ โอเคไหม กดไปครับผม เอ้า เน็ต เอ้า เดี๋ยว นี่ครับผม มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะ โอเค แล้วให้พิมพ์ นี่ครับผม อันแรกเลยนะ ผมมี COIN เนี่ย 10 อัน แลกได้ 100 point นะผม แลกไปเลย นี่ครับผม แลกไปแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
Summer.